นี่เป็นหนังสือแมกกาซีนเนกิเอเชีย ที่ลงเรื่องราว ประวัติ ของผม The Fast Life and Slow Exit of the Thai Showman วันนี้ผมชูวิทย์ กลับมาอีกครั้งแล้วครับ ในชีวิตที่เฉียดความตายขนาด เส้นยาแดง เมื่อหลายวันก่อนผมได้ไปออกรายการกรรมกรข่าวของคุณสรยุทธ์ก็มีผู้สื่อข่าวจำนวนมากที่ให้ความกรุณา ยังระลึกถึงผมโทรหาผม ผมก็ต้องขอเรียนไว้แล้วครับว่า ผมคงไม่สามารถจะไปเดินสายให้สัมภาษณ์ใครต่อใครได้ แต่ผมยืนยันว่าสิ่งหนึ่ง ที่ในช่วงปลายชีวิตของผมนั้นจะทำ ไม่ใช่การตั้งพรรค แต่เป็นพลพรรค ชื่อว่าพลพรรครักประเทศไทย มันหมายความว่ายังไงครับ ท่านลองดูการเมืองปัจจุบันนี้ดูเอาละกันว่า ท่านเคยพึ่งนักการเมืองได้ไหม บรรดานักการเมืองทุกคนหวังอยู่อย่างเดียวคือหวังจะเป็นรัฐบาล เพื่อที่จะไปตอบแทน นายทุนธุรกิจการเมือง ดังนั้นประชาชนนั้นขาดที่พึ่งถึงเวลาเลือกตั้งทีก็มาบอกเรื่องเทคนิค เสร็จแล้วหลังเลือกตั้งก็กลับเทคนิค ไปเป็นรัฐบาล ลักษณะนี้ทำอย่างนี้หลายครั้งหลายคราโดยการหลอกลวงประชาชน แล้วหลังเลือกตั้งเราก็ต้องจำใจดูลิเกการเมือง พี่น้องครับ ผมกลับมาในฐานะพลพรรครักประเทศไทย ในการให้แสงสว่างแห่งปัญญา เสริมภูมิปัญญาของชาวบ้าน คุณป้าข้างถนน คุณน้าขับแท็กซี่ คนที่ทำงานในออฟฟิศ เพื่อที่จะรู้จักนักการเมือง เพื่อที่รู้จักระบบการเมืองไทย เราต้องรู้ทันเราต้องรู้เท่าทัน วันนี้ผมกลับมาในฐานะ ของภาคประชาชน ผมไม่ได้ไปลงเลือกตั้งแข่งขันหาเสียง เพื่อที่จะไปเป็นนักการเมือง หรือจะให้นักการเมืองมาอยู่กับผมเพื่อผมจะได้ มีสส และก็ไปเป็นรัฐบาลไม่ใช่ครับ พลพรรครักประเทศไทยนั้นก็คือประชาชนคนไทยทั่วไปแหละครับที่ยังรักประเทศไทย และยังมีความหวังกับประเทศไทย แต่เราตั้งความหวังนี้กับนักการเมืองไม่ได้ต่อไปแล้วครับ นับวันนักการเมืองไทยจะไม่มีอุดมการณ์จะไม่เหลืออุดมการณ์จะเป็นการต่อรองกันเพื่อผลประโยชน์จากการเป็นรัฐบาล จนกระทั่งยอมทำทุกอย่าง แม้กระทั่งขายจิตวิญญาณของตัวเองท่านคิดดูแล้วกันครับถ้าประเทศเราเป็นอย่างนี้เราจะมีความเจริญหรือไม่ วันนี้พลพรรครักประเทศไทยทุกท่านครับ ที่เป็นประชาชนคนไทย ทุกหมู่ทุกเหล่าทุกภาค ทุกชนชั้น ก็สามารถที่จะมาฟังผม ไม่ใช่ว่าผมฉลาดผมเก่ง แต่สิ่งที่ผมคาดการไว้ มักจะเป็นแบบที่ผมพูดเสมอ ระยะที่ผมป่วยไปสองปีที่ผมไปรักษาตัว วันนี้ร่างกายผมเริ่มดีขึ้น ชีวิตคนเรา ที่มัน อยู่ระหว่าง เสรีภาพ ติดคุกติดตารางแล้วเรียนรู้จักเสรีภาพ ชีวิตที่เราใกล้เฉียดความตาย แล้วเราเรียนรู้ความตาย แล้วเรานำประโยชน์นั้นมาพูดโดยไม่สรรหาประโยชน์ นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการ ดูอย่างเรื่องกัญชา สิ่งที่ผมพูดไป เรื่องกัญชาวันนี้มันเป็นแบบที่ผมพูดทุกๆประการ เรื่องการปลดล็อกกัญชาโดยไร้กฎหมายควบคุม เป็นนโยบายหาเสียงที่ไม่รับผิดชอบมองว่าเป็น เรื่องของเสรี กัญชา ล้วนแล้วแล้วแต่มีผลเสีย ไม่ว่าปัญหาเด็กเยาวชนไม่ว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมันก็เป็นไปแบบที่ผมพูด ผมสนับสนุนกัญชาทางการแพทย์แต่ผมไม่เคยสนับสนุนกัญชาเสรี และสิ่งนี้เนี่ย ก็เป็นสิ่งที่แสดงส่งผลออกมาในทุกวันนี้ เหมือนกับที่ผมพูดไว้ทุกประการ พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ ผมขอเรียนให้ทราบว่า ผมไม่ได้ต้องการอำนาจวาสนาผมไม่มีครับ ผมคือประชาชนคนธรรมดาที่กล้านำเอาสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมมาพูดให้ท่านฟัง นั่นคือหน้าที่ของผม ผม ไม่ได้ปรารถนาจะได้ตำแหน่งไม่ได้ปรารถนาจะตั้งพรรคเพื่อจะไปแข่งเป็นสสไปแย่งชิงอำนาจ ไม่ใช่ครับ แต่เมื่อสังคมเนี่ย ต้องการคนพูดความจริงสักหนึ่งคน เสียงกระซิบ ของผมเนี่ย ในความเงียบทั้งหมดมันอาจจะดังกังวานขึ้นมา เพื่อให้ท่านได้ระลึกถึงเพื่อให้ท่านได้ คิดถึงว่าผู้ที่ พูดผู้ที่เคยแสดงความคิดเห็น และก็ใช้ สื่อ ในการสื่อสารกับท่าน ไม่ใช่เฉพาะตอนเลือกตั้งหรือไม่ใช่เฉพาะตอนเป็นรัฐบาล หรือไม่ใช่เพราะเป็นนักการเมือง เราต้องการภาคประชาชนที่เข้มแข็งครับการเมืองเราถึงจะอยู่ได้ อย่าคิดไปหวัง พรรคการเมืองอย่าไปคิดหวังนักการเมือง ทุกวันนี้ผม อ่านเรื่องการเมือง เหมือนดูหนังการ์ตูนครับ มันหนังการ์ตูนที่เรา เราดูแล้วเราสนุกสนาน และบางครั้ง ความสงสารความสนุกสนาน ความสนุกสนานกลายเป็นความสงสารจากความสงสารแปลสภาพเป็นความสมเพช พี่น้องครับ ผมขอพูดเพียงสั้นๆเอาเท่านี้ ก็ฝากถึง ทุกๆคน ว่า ผมชูวิทย์ จะกลับมาครับ ขอบคุณครับ